หนุ่ม แท่ง ล่องใต้ขอพรที่ วัดถ้ำพระพุทธโกษีย์ ภาคราบสุดยอดเกจิอาจารย์ดังพร้อมอิ่มทองหนุ่ม แท่งอารามทัวร์สองพิธีกรหนุ่มคงกระพันแสงสุริยะและแท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทองจะพาท่านผู้ชมไปวัดถ้ำพระพุทธโกษีย์หรือวัดในที่จังหวัดตรังภาคราบพระอาจารย์ประสูติสุดยอดเกจิอาจารย์ที่กำลังโด่งดังเป็นอย่างมาก ซึ่งท่านร่ำเรียนศัพท์วิชาจากทุกภาคของประเทศไทยและยังสืบทอดสายวิชาจตุคามศาสตร์ ทั้งนี้การออกธุดงค์ของพระอาจารย์ประสูติเพื่อศึกษาวิชาความรู้ด้านพระพุทธศาสนาทำให้ท่านเป็นพระนักปฏิบัติดีปฏิบัติมั่นในพระธรรมวินัย ศีลาจารย์วัดงดงามแข็งแกร่งในวิปัสสนากรรมฐานมีสมาธิแก่กล้าจนเป็นแน่นอนทันทีที่มาถึงวัดแห่งนี้หนุ่ม แท่งนอกจากต้องมากราบพระอาจารย์ประสูติแล้วยังต้องกราบขอพรพ่อซึ่งท่านเป็นพระกรรมฐานมาอาศัยปฏิบัติธรรมที่ถ้ำแห่งนี้ตั้งแต่ยังไม่เป็นวัดจากนั้นพาไปเจาะลึกสถานที่สำคัญศักดิ์สิทธิ์จุดอย่างครบถ้วนโดยเรื่องราวตำนานเกี่ยวกับวัดแห่งนี้ก็ต้องเป็นตำนานเกี่ยวกับพระพุทธโกสีย์พระพุทธรูปเก่าแก่คู่วัดถ้ำพระพุทธโกสีย์ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะอันสวยงามในสมัยอาณาจักรศรีวิชัยส่วนพระเครื่องและวัตถุมงคลของพระอาจารย์ประสูติ มีการโดยเฉพาะเครื่องรางของขลังที่ท่านสร้างออกมาจะเป็นที่ต้องการของลูกศิษย์โดยตลอด เรียกได้ว่าเข้มขลังอย่างมากลูกศิษย์ลูกหาต้องมีปิดท้ายกับการหาของอร่อยกินรอบวัดที่ร้านบ้านคุณย่าเมืองตรังสัมผัสรสอาหารปักใต้แท้ๆจัดจ้านถึงใจบรรยากาศน่านั่งมีให้เลือกด้วยด้านหนุ่ม แท่งเผยถึงความประทับใจในวันนี้ว่าลงใต้คราวนี้ได้มากราบเกจิอาจารย์ที่โด่งดังอีกรูปและได้มาวัดที่เก่าแก่อายุหลายร้อยยังได้ชิมอาหารปักใต้แท้ๆอีกด้วยเรียกได้ว่าเต็มอิ่มจริงๆครับไปเที่ยวพร้อมกับหนุ่ม แท่งในรายการหนุ่ม แท่งดูย้อนหลังได้ที่ บักอบู ดอท ที วี และ YouTube ซี เอช เจ็ด เอช ดี และติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวรายการต่างๆได้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ดู สามสิบห้า สดออนไลน์ บักอบู ดอท ที วี และช่องทางออนไลน์ ซี เอช เจ็ด เอช ดี Facebook ไอ จี X YouTube และ ซี เอช เจ็ด เอช ดี Entertainment Facebook คงกระพันแสงสุริยะชื่อเล่นหนุ่มเกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสิบหก ห้าสิบเอ็ด ปี เป็นนักแสดงพิธีกรชาวไทยพิธีกรรายการศักดิ์สิทธิ์คงกระพันแฟ้มสืบสวนล่าเรื่องเด็ดเจ็ดย่านน้ำ เรื่องจริงผ่านจอ ล่าท้าแปลก ย้อนรอย สืบจารึกไว้ในแผ่นดิน พื้นที่สีแดงละครหลอนเดอะซีรีส์และผลงานในสังกัดแกรมมี่กับวงพลพรรครักเอ่ยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และเคยมีผลงานเพลงของตัวเองมาชุดหนึ่งด้วยในปีพ.ศ. สอง พันห้าร้อยสามสิบแปด สังกัดสโตนเอนเตอร์เทนเมนต์เพลงที่ได้รับการโปรโมทคือบาทเดียวและจากนี้และตลอดไปมีผลงานอินดี้อีกหนึ่งชุดมีชื่อว่า Slash มีเพลงที่ได้รับการโปรโมทคืออย่างช้างช่องว่างระหว่างศักดิ์สิทธิ์แท่งทองชื่อเล่นหน่อยแต่นิยมเรียกนามแฝงว่าแท่งเป็นนักแสดงนักร้องพิธีกรชาวไทย มีชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่องกลิ้งไว้รักแท้บทที่หนึ่งละครเรื่องเพื่อเธออยากหยุดตะวันไว้ที่ปลายฟ้าละครซิทคอมสามหนุ่มสามมุมและละครหลังข่าวอีกหลายเรื่อง รวมถึงซิท